นี่นะครับ เจ้าของครับ มาไกลถึงขอนแก่นนะจ๊ะน้องเฟิร์นกับครอบครัว สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลครับ เจอกันอีกแล้วครับกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับ วันนี้ไม่มีอะไรนอกเหนือจากคำว่า แสดงความยินดีกับน้อง Ford Fiesta คันนี้นะครับผมในที่สุดก็เจอเจ้าของเรียบร้อยนะครับ และจะบอกว่าเจ้าของคนนี้ทั้งสวยทั้งน่ารักประกอบกับรถคันนี้ทั้งหล่อทั้งหล่อนะครับ แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครเป็นเจ้าของรถ Ford Fiesta คันเท่คันนี้ และ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้ก็รอนะครับ เจ้าของมารับนะครับผม น้องเฟิร์นขอนแก่นครับ มาไกลๆเลย มาเจอที่ฟอร์ดนะครับ ก็ ปิ๊งเข้าให้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับ สุดครับก็ น้องเฟิร์นกับครอบครัวก็ได้รับรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับเอารถมาตี turn นะครับ ในที่สุดก็เจอคู่จนได้นะครับ รถคันนี้สวยจริงๆบอกเลยหล่อมาก น้องเฟิร์นถึงขั้นว่าขับเลยโชว์รูมไปครับ แล้วก็ ให้พ่อถอยหลังมาแล้วก็ไม่ไปไหนเลย นะครับผม เฟสต้าคันหล่อ กับขอนแก่นเรียบร้อย รถมือสองสภาพดีต้องมาที่นี่นะครับ SM Auto สาขาหนองบัวลำภู หนุ่มน้ำมนต์คนมานารอทุกท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถตีเทิร์น เก่าแลกใหม่ ใหม่แลกเก่าได้หมดครับ เรารับทุกเงื่อนไข นี่เอาสปอร์ตไรเดอร์มา น้องเฟิร์นบอกว่า คุณพ่อแก่แล้ว เอารถเกียร์ออโต้ไปให้คุณพ่อใช้ดีกว่า ก็ ไม่รีรอครับ เราทำงานเร็วอยู่แล้ว มาแค่วันเดียวครับ ใช้เวลา1วันขับรถกลับบ้านได้เลยครับ รถพร้อมใช้งานเลย โอเค ไปแล้วครับ โชคดีครับขอนแก่น